Ooh, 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 ooh. Ooh,
Premium Beat dot com.
I built a house from roots and trees up in the clouds,
Premium Beat dot com.
just you and me. And all these years will pass like sand.
อ่ะสวัสดีครับ สวัสดี มิตรรักและแฟนเพลง <coughs> ไม่ใช่ เปิดหัวมาก็รั่วแล้วกู คืองี้ วันนี้นะครับ หลังจากที่เราผ่านวันลอยกระทงมาแล้วนะ เป็น อี พี น่าจะเป็นวันที่สองนะที่ผมไปถ่ายนะ งานเกษตรนะนะ งานเกษตรวันที่สองนะครับ ก็ผู้คนก็เยอะนะครับ ถ้าใครยังไม่ไปไม่ทันก็รีบไปนะ ตอนที่เอกทำรายการถ่ายอยู่ตรงนี้อยู่นี่จะเป็นวันที่ห้านะ วันพ่อนะครับ เป็นวันพ่อด้วย น่าจะลงไม่ทันแล้วล่ะครับ คนน่าจะตระบึมบึมบึมเลยนะครับ งานนี้วันที่ห้าของงานมอเกษตรนะ ตอนนี้ก็เลยแวะมาหาวัดหาวาถ่ายดีกว่านะครับ เพราะว่างานที่คนเยอะที่เอกก็ไม่ไม่ค่อยสันทัดที่อยากจะถ่ายมากนะ เดี๋ยวมันติดนู่นนี่นั่นนะ คนเยอะแยะเลยแล้วคุยกันก็ไม่รู้เรื่องด้วย ตอนนี้มาวัดดีกว่าครับ มาหาที่ทำบุญนะสักสองสามที่นะ ตอนนี้อยู่ในตัวเอ่ออำเภอกำแพงแสนอีกเช่นแล้วนะครับ เพราะว่าสุพรรณก็ถ่ายไปจนไม่รู้จะถ่ายอะไรแล้วนะ ถ่ายไปหลายรอบแล้วเว้ยก่อนนี้อยู่ที่วัดหนองแกเล็กสุวรรณารามนะครับ นี่ ตัวสาพัฒนาอำเภอกำแพงแสนนะครับ สงบเงียบน่าจะเป็นสายปฏิบัติธรรมทำบุญทำบุญหรือว่ามานั่งวิปัสสนา แล้วก็ในเรื่องของการทำวัดนะทำวัดด้วยความสงบจิตใจนั่งสมาธิอะไรเนี่ยผมว่าน่าจะ work นะเป็นพื้นที่ค่อนข้างจะกว้างแล้วก็ต้นไม้เยอะ เพราะแถวนครปฐมราชบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีเนี่ยต้นไม้บึ้มตระบึมบึมบึ้มอยู่แล้วนะครับอย่างการถากถางหรือว่าการเอ่อขายที่ขายทางเนี่ยทางคนพื้นที่เขาค่อนข้างจะหวงมากเลยนะครับ ตอนนี้ตอนตอนนี้นะตอนที่แล้วผมไม่รู้นะเป็นยังไงนะตอนที่แล้วอาจจะมีการขายแล้วก็เอ่อบริจาคทำวัดทำวาอะไรเนี่ยจำนวนเยอะมากๆเลยนะครับ เพราะตอนนั้นที่มันถูกนะแต่ตอนนี้คงจะขายยากแล้วที่แพงแล้ว <laughs> ถนนตัดผ่านความเจริญเข้าไป เข้าโบสถ์เมื่อกี้แอบไปมองแล้วนะครับ ว่าคงจะเข้าไม่ได้นะ เพราะว่าผมยังหาพระไม่เจอ <laughs> เดี๋ยว ผมยังหาพระคุยไม่ได้เลยนะครับ เอ่อว่าจะขออนุญาตเข้าไปได้ไหมนะ ในอุโบสถนะ แต่ความเป็นจริงแล้ว ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไม่ได้หรอกครับเพราะยังหาพระไม่เจอเลย กุญแจเขาก็ล็อกอยู่เมื่อกี้ไปแอบมองๆอยู่แล้วนะ แล้วก็ไปเดี๋ยวพาเดินไปด้วยคุยไปด้วยนะครับ รายการนี้อาจจะ เรียวๆสั้นๆตรงๆนะครับ เน้นว่ามีวัดไหนบ้างวัดไหนบ้างนะ ตามนู้นตามนี่นะ เดี๋ยวพอผมวนเวียนตาม ปริมณฑลเรียบร้อยเสร็จแล้วผมคงจะมูฟไปที่ต่างจังหวัดนะแล้วก็ไปหา ที่หลับที่นอนแล้วก็เดี๋ยวของขอจะปักหลักแล้วก็ถ่ายทำไปเลยนะครับเป็นเรื่องเป็นราวไปเลยนะตอนนี้ขออยู่ในเขตที่พอจะพ้นจะเป็นไปได้นะวัดนี้ก็ยังอยู่ในพื้นที่นะครับ ที่มีการเริ่มบูรณาการพัฒนานะครับ เอกก็จอดซุปเปอร์คาร์ตรงนู้นนะ แล้วก็เริ่มมีการถมนู่นเกียร์นี่แล้วก็คงจะทำเป็นทางนู่นทางนี่นะทางนี้ก็เป็นโบสถ์นะครับ โบสถ์ เนี่ยถ้าเข้าไปถ่ายได้จะงามมากเลยนะ แต่นี่เข้าไม่ได้นะครับ เสมาก็เป็นเสมาใหม่นะครับไม่ใช่เสมาเก่านะแต่ก็เป็นวัดวัด อุ้ย มีคนตามมา เห <laughs> มือนจะรู้เราเข้ามาทำอะไร แต่เราจะไปสนใจครับ ก็น่าจะเป็นโบสถ์ใหม่นะตรงนี้ เขาเข้าไม่ได้เหมือนเดิมนะครับมีการล็อกกุญจงล็อกกุญแจนะ เสียดายมากเลยครับถ้าหาพระเจอก็อาจจะเข้าไปคุยได้บ้างนะ นี่ยังหาพระไม่เจอนะ และอีกอย่างนะครับก็จะมีเอ่อเดี๋ยวหาแสงก่อน เอ่อเจดีย์นะครับเจดีย์ใหญ่มหาธาตุนะครับ องค์พระมหาธาตุนะครับไปพาไปดูแต่ก็บอกก่อนว่าเข้าไม่ได้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเขา ไม่มีงานบุญนะไม่มีใครดูนะก็เราคงจะเข้าไปไม่ได้หรอก เดี๋ยวผมพาเข้าไปดู พาเข้าไปดูนะครับโอ้ยมืดว่ะ คุณจะเอาแสงตรงไหนให้พวกมึงละ ปวดกระโหลก ไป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  ตะลุยตะลุยหน่อยนะครับ <coughs> นี่เลย เจดีย์ครับ ใหญ่บรุ่มทุ่มเลยนะครับ ความเป็นไปเดี๋ยวเราไปอ่านข้างหน้านะครับ บอกก่อนนะครับว่า คนปกติธรรมดานะเข้าไปไม่ได้นะครับให้ เอ่อมากราบนมัสการด้านหน้านะด้านหน้าตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นสายปฏิบัติธรรมหรือว่าคนทางวัดเองนะก็สามารถเข้าไปข้างในได้นะแต่งานบุญผมไม่แน่ใจว่าจะเข้าได้ป่ะนะ สวยเนาะ น่าสนใจทีเดียวนะครับ เฮ้ยทำไงดี เออ พระธาตุครับ เป็นเจดีย์พระธาตุครับซึ่งเราก็เข้าไม่ได้แน่ๆอยู่แล้วเอ่ย เขาก็เขียนโล่งโจ้งอยู่แล้วนะล็อกล็อกประตูด้วยนะ แต่ถ้าเจอพระอาจจะฟุกก็ได้นะ ถ้าเจอพระอาจจะฟุกคุยกันได้นะว่าอาจจะเข้าได้นะครับนี่อ่ะ คือเขียนจะๆเลยนะครับภายนอกภายในนะครับการสักการะพระธาตุนะครับหน้าเจดีย์นะครับมีคาถาบูชาเลยเรียบร้อยนะครับแต่ถ้าเป็นคาถามงคลพระพุทธเจ้าเอ่อสีเหลืองดำเฉพาะผู้ปฏิบัติธรรมโดยสันโดษนะครับจึงสามารถจะเข้าไปภายในได้นะครับคนปกติเข้าบ่ได้เด้ อดเด้ จะได้ อยากเข้าไปจุง สักครั้งหนึ่ง ในโบสถ์ก็อยากเข้าเหมือนกัน อ่ะเนี่ยก็มาสาธุแล้วกันนะครับมาถึงนี่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็ขอนำสวดแล้วกันนะครับ มา เดี๋ยวนะโอ้โหย้อนแสงน่าดูแล้วครับ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปข้างในดีกว่าครับอย่างน้อยต้อง เข้าไปกราบพระ สักหน่อยนะครับ เข้ามาพื้นที่กว้างนะ ตรงพับ ลงพระธาตุก็มาทางนี้เข้ามาก็เยื้องๆก็เจอโบสถ์นะครับโบสถ์โบสถ์ก็เป็นกุฏิของพระนะ กุฏิพระตรงนี้กำลังเร่งสร้างอยู่นะครับ ช่างเขาก็กำลังทำอยู่ แต่เราคงไม่ไปกวนดีกว่าครับน่าจะเป็น วิหารแน่เลย ทรงมันมาทางวิหารนะครับ ทรงเข้ามาทางวิหารนี่นี่กำลังก่อสร้างนะ วัดนี่จงกรมหลายรอบแล้ว นี่นี่กำลังสร้างนะครับ กำลังสร้างกำลังสร้าง กำลังสร้างช่างเขาก็อยู่นะกำลังทำงาน อย่างขมีขมันนะครับ ไป เดี๋ยวทางนู้นน่าจะเข้าไปกราบพระได้นะ เข้าไปกราบพระดีกว่า กุฏิ พระอาจารย์ต่างๆก็อยู่นี่นะพระบวชใหม่พระเก่าแล้วก็อยู่ตรงนี้หมด ตรงนั้นน่าจะเข้าได้นะครับ เดี๋ยวความเป็นไปต่างๆนะถ้ามันแล้วเสร็จยังไงนะครับ เอกจะพยายาม หาข้อมูลมาแล้วก็มาถ่ายนะตอนมันแล้วเสร็จแล้วนะถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นอะไรที่เจอพระเจอเจ้าก็ ขออนุญาต ขออนุญาตเข้าไปทางในโบสถ์ได้นะแต่ทีนี้ยังไม่ไม่เจอพระนะ น่าจะไปทำกิจอยู่ ผมเข้าไม่ได้เลย เสียดายมากเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เรามีพวกแล้วเดี๋ยวเราเรามีเรามีพวกแล้วครับรอสักครู่รอสักครู่ เผื่อเข้าได้นะเผื่อเข้าได้ เห็นมีคนมาแล้วเมื่อกี้ ไป ทางนู้นกระจกห้องนู้นก็ น่าจะเข้าไม่ได้นะครับ น่าจะเข้าไม่ได้เช่นเคยนะ เพราะฉะนั้นเราเยื้องมาทางนี้หน่อยครับอ่ะมากราบสาธุสาธุครับพับทานก่อน อีกหนึ่งจุดนะครับ อ้าวละสาธุสาธุครับ ผมไม่แน่ใจว่าเข้าได้ไหมนะเป็นประตูเลื่อนนะอ้าวได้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 เข้าไปได้นะครับตรงนี้ไม่ เข้าได้นะครับ มาผมจะพาเข้าไปใกล้นะครับ พระคุณเจ้ายังไม่อยู่เลยนะสาธุสาธุครับ นี่น่าจะเป็น เอ่อหลวงพ่อเยื้อนหรือเปล่าที่เป็นผู้ เอ่อเจ้าวาด ที่ก่อตั้งมาหรือเปล่า หลวงพ่อทันใจอ๋อนี่หลวงพ่อทันใจ สาธุสาธุนะครับ สาธุสาธุร่วมกันนะเหมือนเดิมครับฟืนไฟตรงนี้ถ้าเรายังไม่มี เอ่อคนดูแลนะครับทั่วๆไปนะเราอยู่ตัวคนเดียวหรือมากับกันสองคนแล้วเราไม่ได้เฝ้านะครับถ้าเราไม่ได้เฝ้าเนี่ยเราควรจะ ไม่ไม่จุดไม่อะไรดีกว่านะครับเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่ามันจะมีเหตุอะไรที่ไม่สมควรนะ อ่ะสาธุสาธุก็ยังคงเป็นความสะอาดนะครับแสดงว่าพระคุณเจ้าเนี่ย เวลาทำกิจนิมนต์เนี่ยก็จะมีการมากวาดมานู่นมานี่ดูความสะอาดสะอ้านแล้วชัดเจนครับ ใบบงใบไม้นะครับที่น่าจะร่วงลงมาเนี่ยดูสะอาดมากเลยนะวัดนี้เป็นวัดที่น่าจะ อืมใครมาบวชหรือว่าใครมาปฏิบัติธรรมนะนั่งสมาธิสมาธิผมว่าน่าจะถูกอกถูกใจนะครับ ดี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 สะอาดมากเลยนะครับไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรเลยดูดิ สะอาดมากๆเลยครับ ของถวายก็ยัง ใหม่กิ๊บเลยนะครับ แสดงว่ามีการเข้ามากราบไหว้หรือว่ามีการมาถวายนะครับหลวงพ่อทันใจเนี่ย ไม่นานนี่เองนะ เออไป ก่อนที่แบตเตอรี่งอแงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปข้างในนะอีกที่นึงนะครับตอนนี้เข้านอกในก็ปิดประตูนะเบาๆนะตอนนี้ไม่มีใครอยู่นะเผื่อพระคุณเจ้าเขาจำวัดอยู่นะครับ เราก็เบานิดนึงนะครับ เอาละไปแล้ว หลายครั้งครับสาธุสาธุครับ หนองแกเล็กนะครับของทางกำแพงแสนนะครับหนองวัดหนองแกเล็กนะ มาทางนี้นะครับเยื้องมาทางนี้นะครับ มาทางนี้เอามีน้องหมาด้วยนะครับ ผมเจอโจทย์ผมแล้วเอาไงดีวะแต่มันไม่เห่านี่ว่ะ น่าจะเป็นมิตรนะ ไปลองมาดีเนี่ย อืม เราคุยกับมันก่อนดีกว่า ก็ร่มรื่นนะครับ ทำอะไรระวังนะมีกล้องวงจรปิดนะครับ เอาแล้วเราเข้าไปกราบก่อนดีกว่าเข้าไปกราบพระก่อน สงบตามแบบฉบับองค์น้องหมาเขาก็สบายสบายนะครับแสดงว่าวัดนี้ร่มเย็นมากๆเลยนะ พระคุณเจ้าอยู่แน่เลย ถ้าไปกราบพระคุณเจ้าก่อน ทางด้านนี้นะครับ พระอยู่ไหม ไม่อยู่ไม่เป็นไรนะครับ เราเข้ามากราบพระก่อนนะอ่ะมาสาธุสาธุร่วมกันนะครับ ตอนนี้เวลาครับพระคุณเจ้าไม่อยู่นะแต่เราก็เข้ามากราบได้นะครับ เข้ามากราบก่อนนะเอาสาธุสาธุร่วมกันนะครับถ้ามีงานมีบุญก็จะมีการเทศกันอยู่ตรงนี้นะ สาธุสาธุนะครับ ม้วนเดียวจบเลยนะเดี๋ยวได้มารบกวนเวลามากนะครับเป็นทุกๆเทปนะ นี่คืออีกหนึ่งวัดนะครับ วัดหนองแกรเล็กนะครับ เสียดายไม่ได้เข้าโบสถ์นะครับ ไม่เป็นไร มีงานอะไรที่เอกจะพาไปได้เข้าไปได้เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ย้อนกลับมาได้อีกไม่เป็นไรนะครับ เอาละ ไปกราบก่อนดีกว่านะครับมาทุกที่ต้องกราบพระก่อน ไปครับหลังจากกราบพระแล้วนะครับ เราก็ยังไม่เจอพระนะครับพระจำวัดอยู่ ที่ไหนเนาะ เราออกไปดีกว่าครับ ออกไป อีกสักวัดนะ เพราะวัดนี้ก็เข้าโบสถ์ไม่ได้นะครับ อย่าหาที่ก่อน เดี๋ยวไปเจอกัน อีกหนึ่งวัดแล้วกันนะครับอันนี้จะเป็นวัดสำคัญนะอย่าลืมนะครับวันนี้วันที่ห้านะเทปเทปที่เอกลงเนี่ยวันที่ห้านะห้าธันวานะครับก็ไหว้พ่อไหว้แม่กันนะครับเอกก็ทั้งพ่อทั้งแม่ก็เดสมอลเร่งหมดแล้วนะครับก็คงจะต้องมา เข้าวัดนะครับแล้วก็แผ่บุญกุศลนะครับให้กับทุกๆสิ่งนะครับ สัจธรรมนะครับเกิดเวียนว่ายตายเกิดเดี๋ยวเราก็ตายเหมือนกันนะครับอย่าไปคิดมากนะ วัฏจักรสงสารก็เป็นอย่างนี้แหละ ไปดีกว่า จงมองโลกแบบ บวกๆนะตลกตลกไปนะอย่าไปเครียดนะครับยิ่งเครียดแก่ไวนะ ไปดีกว่าครับไป เป็นที่แน่ชัดนะครับ วัดที่เนี่ยเป็นวัดสาย สงบ ปฏิบัติธรรมล้วนๆเดี๋ยวใส่แว่นกัน เข้าไปนึกว่าจะเป็นป่านะครับ เป็นป่าแล้วก็มีในเรื่องของ กรดของพระพุทธเจ้าบางส่วนนะแล้วก็จะเป็นป่านู่นนี่นั่นนะ ก็เงียบสงบนะครับเนี่ย ป่าล้วนๆ ตามคอนเซปต์นะครับในเรื่องของการ มาปฏิบัติธรรมล้วนๆเลยนะครับแต่ว่าสะอาดสะอ้านนะ สะอาดสะอ้านนะครับ นี่เป็นหอนะ เป็นหอนะครับข้างหลังก็เป็นป่า สะอาด นี่เป็นกุฏิเจ้าวาดมั้ง เนาะ สะอาดนะครับ กว้างทีเดียวนะครับกว้างนู้น ยาวๆเลย ยาวๆมากเลยนะครับ อืม ถ้ามีงานบุญมีอะไรอย่างเงี้ยผมว่าการใช้พื้นที่สอยอย่างเงี้ยค่อนข้างจะเยอะนะอีเหมียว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  อ่ะเรียนเชิญนะครับ <coughs> ใครอยากจะมา มาบวชนะครับไม่ว่าจะเป็นเณรเองพระเอง นะครับ หรือทางสายปฏิบัติธรรมนั่งนะครับ สายปฏิบัติธรรมเองมานั่งแล้วก็ ศึกษาพระธรรมนะนั่งเงียบๆสงบสงบดีนะสงบดีครับเนี่ย สงบมากเลย เหมือนเขตอุทยานเลยแต่ไม่มีคน เสียดายอย่างเดียวนะครับวันนี้ไม่ได้เข้าโบสถ์นะ ขอประทานไทยด้วยนะครับ เป็นไปได้เดี๋ยวรอบหน้าผมพยายามมาใหม่นะครับ <coughs> ตอนนี้พระเขา อยู่ในกุฏิอยู่ <laughs> ไม่เจอเลย นี่ป่านะครับ ถ้าออกพร้อมกันนะผมว่าน่าจะเป็นการทำวัดพร้อมๆเพียงเพียงกันนะสะอาดสะอ้านอ่ะ หมาเหมือก็ไม่มีเห่าไม่มีหือไม่มีอือเลยนะครับไม่มีเห่าเลยจริงๆนะหมาน้อยเท่านี้ ไปครับผมพาไป จุดอื่นดีกว่านะครับ พาไปที่อื่นดีกว่า ไปเดี๋ยวเวลาเขาทำตรงนี้เสร็จแล้วนะครับหรือว่าเข้าทางโบสถ์นู่นนี่ด้านได้นะแล้วก็เดี๋ยวเข้ามากราบทางนี้ได้ถ้าเป็นงานบุญอาจจะได้มีวาสนาเข้าไปกราบพระธาตุนะครับด้านด้านในนะ ขอจบตรงพระธาตุไปเลยนะครับ ตรงพระธาตุไปเลยนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะ
Ooh, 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 ooh.
Premium Beat dot com.
I built a house from roots and trees up in the clouds,
Premium Beat dot com.
just you and me. And all these years will pass like sand between our two hands.
Premium Beat dot com.
Oh, you are home
Premium Beat dot com.
to me, home so sweet, home. We are home, and I am home with you tonight.
Premium Beat dot com.
So take my hand
Premium Beat dot com.
And we can dance. Don't have to come down.
อ่ะสวัสดีครับ อีกหนึ่งเทปนะครับ อีกหนึ่งเทปหลังจากที่ ออกมาจากต้นต้น ปีได้ไม่กี่วันนะครับนี่น่าจะเป็นวันพ่อแล้วก็อีกหนึ่งคลิปนะครับผมจึงแยกเป็นสองคลิปนะครับ มีคลิปแรกของอีกวัดหนึ่งแล้วอีกนี่อีกวัดหนึ่งนะครับนี่คือวัดทะเลบกนะ เป็นวัดทะเลบกของทางกำแพงแสนนะครับ ไหนๆมาออกมาแล้วนะครับวันนี้เป็นวันหยุดก็คงจะได้ถ่ายมานะครับมีการสร้างมณฑปหลวงพ่อนะครับ รัตนชัยมงคลนะครับซึ่งเป็นมณฑปใหม่นะตอนนี้นี่เลย เมื่อกี้ผมแอบเข้าไปถ่ายใน อี พี ไอ้ในในต้นหัว อี พี แล้วนะครับสวยกันทีเดียวนะครับเดี๋ยวรอแล้วเสร็จผมจะเข้ามาเก็บรายละเอียดอีกทีนึงนะ ตอนนี้ก็คงอยู่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ทางโบสถ์ ทางโบสถ์ผมจะเข้าไม่ได้นะครับ อันนี้ก็กราบนมัสการกันนะครับ อ่ะสาธุสาธุนะ หลวงพ่อรัตนชัยมงคลนะครับ นี่เลย อะ การบริจาคนะครับ คงจะไม่เอ่ยถึงไม่ได้นะ คนบริจาคนะครับก็คือคุณแม่สมศรีนะครับ ราวัณวิสุทธ์นะครับ นามสกุลคุ้นๆแล้วกัน <laughs> คุณคุณแม่สมศรีราวัณวิสุทธ์นะครับ นามสกุลเหมือนคน แถวนี้เนี่ย เป็นกำนันนะครับ กำนันใหญ่ที่นี่ ต้องให้เกียรติแกนะครับ ก็รายละเอียดนะครับก็คงมีความสงบเงียบนะ เห็นพระคุณเจ้าแล้วแต่ผมยังไม่กล้าเข้าไปคุยนะแกก็ขับ มอเตอร์ไซค์ผ่านไปผ่านมาทำกิจของสงฆ์อยู่นะผมก็ แหมมันจะกล้าเข้าไปขอดีไหมว่าเข้าโบสถ์อยู่นู้นนะครับ โบสถ์เก่าอยู่ตรงนู้น ซึ่งมันคงจะเข้าไม่ได้แน่ๆแล้ว ไงดีวะ อยากเข้าไปแล้วเกิน ไป คลิปที่แล้วก็เข้าไม่ได้นะครับเพราะว่าติดขัดในเรื่องของหาพระไม่เจอนะครับ ตอนนี้มีพระอยู่แต่ว่าแกมีการจำทำกิจของสงฆ์อยู่นะครับ เอางี้ ผมพาไปดูรอบๆกันนะครับ อันนี้จะเป็นกศนนะครับของทาง ชุมชนเขานะ หอสมุดนะครับก็ทำเป็นกศนไปด้วยเลยในตัวนะครับ ก็ร่มรื่นครับกศนตำบลกระติบนะครับ กระตีบนั่นเองนะครับ อันนี้ทางนี้ จะเป็นโบสถ์ ทำไงจะเข้าไปในโบสถ์ได้เนาะ ไปจนดุมๆอย่างเงี้ยคงเข้าไม่ได้นะครับงั้นก็ต้องคุยกับพระก่อนนะครับขอกุญแจมานะครับแล้วก็ถามก่อนว่าเปิดหรือเปล่า ซึ่งไปตอนนี้ไม่เปิดหรอก อืมสวยดี เป็นโบสถ์เก่าอยู่แล้วล่ะครับเพราะว่ารอบๆก็มีการสึกกร่อนของเอ่อร่องรอยนะครับกำแพง ล็อกประตูอย่างแน่นหนานะครับงานนี้ แค่เห็นข้างนอกก็รู้ว่าล็อกนะครับ ข้างในก็ไม่ต้องสืบแล้วล่ะครับ อยากเข้าไปจุงเบยลองเข้าไปดูหน่อยไหมเปิดประตูได้ไหม ประตูล็อกหรือเปล่าเมาไม่ล็อกนี่หว่าเข้าไปถ่ายก็ได้ดีกว่า ไปแล้วกู <laughs> เดี๋ยว อ๋อเขาจะล็อกอัตโนโมชั่นนะครับเอออันนี้อันนี้ดีนะกุศโลบายอันนี้ดีนะครับ เออดีดีดีอันนี้ดีดีดีอันนี้ผมชอบนะการล็อกกุญแจแบบนี้นะเออจริงๆทุกวัดน่าจะทำแบบนี้นะเออพอดันเข้ามาหน่อยมันก็จะติดนะครับมันก็จะล็อกตรงนี้เออเข้าใจทำเว้ย ดีดีดีความคิดสร้างสรรค์ดี มา ชมความสวยงามนะครับ โบสถ์ของเรานะบรรยากาศก็ วัดวานะครับ คงความสงบเงียบเหมือนเดิมนะ ดีแล้วล่ะครับวัดก็ต้องสงบนะ ใครมั่วสุมมันก็ไม่ใช่เรื่องนะ แต่ถ้ามาดีนะมาดีมาจิตใจสงบมาดีมากราบพระนะครับไม่ใช่มาแบบว่ามามั่วสุมนะครับ สูบยงสูบยากินลงกินเหล้ามันไม่ได้นะครับในสถานที่วัดนะ นี่คือวัดของทาง วัดทะเลบกนะครับอีกหนึ่งคลิปนะ ผมจะพยายาม พาไปหลายๆวัดนะครับ อาจจะเป็นวัดที่ไม่ได้มีมีความเจริญอะไรมากมายนะแต่ก็อยากให้รู้ว่าทุกๆที่นะครับทุกๆเอ่อ ทุกๆหมู่บ้านก็มีวัดมีวาอยู่นะ เราก็อยากให้รู้นะว่าคุณผ่านมาทางนี้ก็จะมีวัดทางนี้นะ เผื่อคุณมา รู้จักใครมีญาติมีโยมตรงนี้จีบทรงจีบสาวอะไรก็จะพามาเข้ามาวัดได้นะบอกว่าตรงนี้เขามีวัดเออ พาไปทำบุญทำบุญนะครับดีกว่าพาไปอย่างอื่นเนาะ อาณาเขตก็ร่มเย็นสงบดีครับ สงบจิตใจ เสมาใหม่ครับก็คงเป็นวัดใหม่นั่นแหละ ไม่ใช่วัดโบราณเหมือนทางแต่ก่อนหลายๆคลิปนะถ้าเป็นวัดโบราณนะเขาก็จะมีทางเสมาเสมาคือตรงนี้ ก็คือจะเป็นเก่าๆไปเลยนะ แต่นี้ก็เป็นเสมาใหม่นะครับ ไปเรามาลุ้นกันเลยครับเข้าได้เปล่า ซึ่งร้อยละแปดสิบเข้าไม่ได้แล้ว <laughs> คือไม่รู้ว่าไปทำไมแต่ให้รู้ว่าเข้ามาได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้ว เอา ก็ยังดีนะครับยังได้เข้ามาเฉียดโบสถ์นะครับ เข้ามาเฉียดโบสถ์นิดนึง เข้าไปแอบดูก่อนก็ได้นะ การบูรณาการหรือว่าการจะเข้าไปนะ ผมว่าเป็นเรื่องยากมากๆเลยนะครับนี่ยังไม่มีการ กวาดกวาดอะไรเลย ก็มีงานบุญน่าจะเข้าได้นะจะมีการล็อกประตูนะครับนี่นี่ล็อกประตูว้าย โซ่ไปเลยเลยนะเป็นที่แน่แท้นะครับว่า เข้าไม่ได้นะครับ เฮล ไม่เป็นไร ได้เห็นแค่นี้ก็พอแล้วนะ <laughs> อย่าไปคิดมากนะ <coughs> เป็นไม่ได้อาจจะรวม อี พี ไปเลยนะครับ <coughs> รวม อี พี ของวันที่ห้าเนี่ยที่ไปถ่ายมาสองวัดเนี่ยรวมมันเลยรวบยอดไปเลยนะครับให้มันอยู่ใน ในลักษณะว่า คลิปเดียวกันไปเลย มันจะได้สั้นๆนะแต่ผมชอบผมชอบการทำกุศโลบายนี่จริงๆเลยเนี่ยเขาทำอะไรมันมันวิ่งเข้ามาอย่างเงี้ยมันจะล็อกเอ๊ะมันจะล็อกตรงนี้เออดีเนี่ยนี่นี่นี่เวลาเราดันประตูเข้ามาใช่ป่ะ ดันประตูมาปุ๊บไอ้นี่มันขึ้นมาข้างบน แล้วไอ้ตัวไอ้ตัวซับอ่ะมันก็จะตกมาอย่างงี้ แล้วมันก็เลื่อนลงมาล็อกล็อกตรงนี้กรอกเออดีเว้ย เข้าท่าเข้าท่าเห็นดีด้วยอันนี้เห็นดีด้วยอ่ะใครอยากไปทำตามแบบก็เชิญนะครับอ่ะดูกันชัดๆนะ เอาละดันเข้ามาปุ๊บ ดันไปปุ๊บนะครับอัพ ขึ้นไปข้างบนง้างไปข้างบนละ พอดันสุดปั๊บตกลงมาล็อกเลยเออทีนี้เราก็กุญแจล็อกตรงนี้ได้ ว้า โอ้ย สุดยอดจริงๆนะครับ เอาไปสามกะโหลกเลยครับอันนี้ชอบมากเลยกุศโลบายนี่เออเข้าใจทำว่ะ ปัญญาประดิษฐ์นะ ไปดีกว่าครับ รวมเป็นสองคลิปเลยแล้วกันง่ายดี ผมดูทรงแล้วก็จากการ โบสถ์เก่าไม่ได้มีการบูรณามากอะไรมากมายแสดงว่าไม่ได้เข้าไม่ได้ให้เข้านานแล้วนะ เราทะเลอะทะล่าไปขอพระคงไม่ให้หรอก <laughs> ไปครับโอเค bye bye นะรวมไปเลยนะครับสอง อี พี ได้ในหนึ่งวัดนะครับวันที่ห้านะผมจะพยายามที่ตัดวันนี้วันที่หกนะน่าจะได้ชมนะช่วงเช้าๆนะ ดีกว่าไม่มี วัดวาให้ลูกช่องดูเลยนะ <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้คุณได้หนึ่งคลิปได้สองวัดไปเลยโยไป คิดดีทำดีมันก็ได้ดีเสมอนะเว้ยโง่ไป
Okay, okay, I'm rolling, I'm riding, roll, rolling, ride, I'm flexing while driving, roll, rolling, ride.
Premium Beat dot com.
You know when I come through, roll, rolling, ride. There best be no problem, roll, rolling, ride, ride, roll, rolling, ride, okay, roll, rolling, ride,
Premium Beat dot com.
roll, rolling, ride, okay, roll, rolling, ride.